สวัสดีครับพระเครื่องสยามครับวันนี้นะครับนำเหรียญครุฑนะครับปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับของหลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมดมาให้ชมกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับสร้างในปี เก้าแปด นะครับอันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับเป็นบล็อกนิยมนะครับบล็อกนิยมก็จะเป็นเสมาแตกนี่ครับรอยแตกนะครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้อมือแตกนะครับอันนี้นิยมที่สุดนะครับข้อมือแตกจะมีเส้นแตกไว้นะครับนี่นะครับตรงนี้นะครับเป็นเส้นบางๆนะครับเส้นแตกนะครับหลังมีจุดในยันนะครับหลังมีจุดในยันนะครับจุดเล็กๆนี่ครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีก้อนเนื้อนะครับนิดนิดหนึ่งนะครับก้อนเนื้อนะครับส่วนตรงนี้จะมีเส้นขนแมวต่างๆครับอยู่ตามจุดต่างๆบาเหรียญต้องชัดเจนอย่างนี้นะครับบาเหรียญนะครับแต่องค์นี้จะปั๊มมาขยื่นนะครับแต่ก็เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูตำหนิต่างๆกันนะครับเคยให้ชมหลายเหรียญครับเดี๋ยวลองลองซูมดูนะครับ แบบนึงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เส้นต่างๆนะครับ พยายามให้ทำให้ชัดที่สุดนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขยื่นกล้องนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีเส้นขนแมวนะครับ พาดไปนะครับเหนือจุดตรงนี้นะครับสองสามจุดเนี่ยนะครับจะเป็นเส้นขนแมวเล็กครับกับเส้นขนแมวทิ่มไปบางๆนะครับตรงนี้นะครับต้องมีนะครับ ต้องมีทุกเหรียญนะครับ นี่นะครับ ก็จะพยายามพลิกพลิกให้เพื่อนๆพี่ๆได้ได้ชมกันนะครับ เห็นไหมครับจะเป็นเส้นบางๆนะครับเส้นขนแมวบางๆนะครับผ่านไปนะครับเหนือจุดสองสองสามจุดนะครับ แล้วก็เส้นขนแมวตรงลายกระหนกชี้ขึ้นไปนะครับ ตามที่ผมชี้ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ได้ชมกันนะครับนี่นะครับ ต้องเราต้องเวลาส่องเราต้องพลิกมาพลิกไปดูนะครับถึงถึงจะเห็นชัดนะครับเพราะเป็นเส้นขนแมวเล็กๆนะครับส่วนเสมาแตกด้านในนะครับก็จะมีรอยปื้นๆนะครับ รอยปื้นๆเนื้อเกินนะครับแตกขึ้นมานะครับข้อมือแตกนะครับนี่นะครับก็ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเส้นบางๆนะครับตรงข้อมือกำไลข้อมือด้านในนะครับนี่นะครับ นี่นะครับกำไลข้อมือด้านในเนี่ยครับจะมีเส้นแตกนะครับเส้นแตกบางๆนะครับ ก็เป็นการชี้ตำหนิในในพิมพ์นิยมที่สุดนะครับนี่นะครับพิมพ์นิยมที่สุดจะเป็นอย่างนี้นะครับจะต้องมีเส้นแตกที่ข้อมือนะครับ จุดตรงนี้ต้องมีนะครับเพื่อนๆนะครับพี่ๆนะครับ นี่นะครับเส้นนี้นะครับเส้นตรงนี้นะครับแล้วก็เส้นเส้นขนแมวตรงนี้นะครับเป็นปลายเข็มๆทิ่มลงมานะครับส่วนตรงนี้ก็จะมี ปลายเข็มๆทิ่มลงมาเหมือนกันนะครับเล็กๆครับจุดสองจุดนี้ต้องติดนะครับข้างยันอุนะครับ ต้องติดนะครับ เห็นไหมครับข้างยันอุจะต้องมีจุดไข่ปลาเล็กๆนะครับส่วนที่ฐานก็จะเป็นเส้นนะครับที่ผมชี้ให้ดูเบื้องต้นแล้วนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ จะติดมากติดน้อยต้องต้องมีนะครับ ตรงนี้นะครับ ในทุกองค์นะครับ จะเป็นบล็อกแรกบล็อกแรกก็จะต้องมีครับบล็อกแรกอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ความสวยงามสวยนะครับบล็อกแรกนะครับ นี่ครับ จะต้องมีอย่างนี้นะครับ ตรงนี้จุดออกมานิดนึงนะครับ เป็นติ่งเล็กๆนะครับ ตรงปลายฐานเขียงนะครับนี่ครับ เป็นติ่งเล็กๆครับ ต้องมีนะครับ ตรงปลายมือก็ต้องมีนะครับ นี่นะครับ จะเกิดในทุกทุกพิมพ์ทุกบล็อกนะครับ นี่นะครับ ปลายมือครับ เป็น เป็นแท่งเข็มๆที่ออกมานะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ถือว่าสภาพสมบูรณ์นะครับเหรียญนี้นะครับ แต่ว่า อาจจะ อาจจะปั๊มปั๊มมาไม่สวยครับ คือปั๊มแหว่งนะครับ ปั๊มขยื่นนะครับ แต่เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ เห็นไหมครับ เส้นตรงนี้ต้องต้องสำคัญมากครับ ต้องมีนะครับ จะติดมากติดน้อยต้องมีนะครับ เส้นนี้นะครับ เป็นเส้นขนแมวผ่านไปนะครับ ตรงนี้นะครับ บนหัวนี้นะครับ กับเส้นนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าผ่านการใช้มาก็จะเห็นยากครับ เราก็ต้องดูจุดอื่นนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เส้นขนแมวต้องมีนะครับ สองเส้นนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เราก็มาจะมาชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ ยันตามนี้จะมีเส้นขนแมวแตกนะครับ ตามปลายยันนี้นะครับ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับ เป็นจุดสำคัญนะครับ ในพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ พวกนี้ครับจะต้องมีนะครับ มีนะครับ นี่นะครับเม็ดเส้นแตกออกมาครับ เป็นปลายเข็มๆนะครับ คล้ายปลายเข็มนะครับ นี่นะครับ ก็พยายามจะทำคลิปให้ดีที่สุดนะครับ เผยแพร่แบ่งปันกันนะครับ ถ้าเราส่องดูพลิกมาพลิกไปจะสวยมากนะครับ เป็นเส้นเข็มแตกนะครับ บ่าเหรียญเนี่ยครับ บ่าเหรียญจะเป็นลักษณะนี้ครับ จะติดมากติดน้อยต้องมีนะครับ บ่าเหรียญนะครับ จะไม่เกิดจากการถอดพิมพ์นะครับ เพราะพิมพ์มันจะเป็นแอ่งๆนะครับ เป็นหลุมๆนะครับ นี่ครับ จุดในยันนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะมีเนื้อเกินนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ เส้นยันเป็นขดลวดเลยนะครับ เส้นยันจะไม่แบนนะครับ มันจะมีบล็อกที่เป็นเส้นยันแบนด้วยนะครับ เขาว่าไม่ไม่ค่อยนิยมกันนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เล่นเล่นกันทุกทุกทุกพิมพ์นะครับ ขอให้เป็นพระแท้นะครับ นี่ครับ ตามนี้ก็จะมีปลายเข็มนะครับ แตกออกมาครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตามนี้นะครับ นะครับ แต่พระพระเนี่ยผ่านการใช้มานะครับ ถ้าองค์สวยๆสมบูรณ์ก็จะคมมากนะครับ เส้นต่างๆพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ ตัวตัดข้างครับ มีทั้งหมดห้าตัวนะครับ นี่นะครับ ตัวตัดข้างอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ก็จะพยายามซูมชัดๆนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง แต่พระผ่านการใช้มาครับจะมองมองไม่ค่อยเห็นตัวตัดแล้วนะครับ นี่ครับพระต้องไม่ไม่บวมนะครับนี่นะครับพระต้องไม่บวมไม่เบลอนะครับ ก็เป็นเหรียญประสบการณ์นะครับเมตตาค้าขายเมตตาแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับหลวงพ่อโอภาสีนะครับ ก็นำให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้ได้รับชมกันนะครับก็เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับผิดพลาดประการใดนะครับข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่างไรก็ต้องขอขออภัยด้วยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์บล็อกนิยมสุดนะครับปกติผมเช่ามาครับผมคิดว่าเป็นบล็อกธรรมดานะครับเพราะว่ามันจะเป็นเป็นอย่างนี้มาเลยนะครับ มันสะท้อนแสงครับ ภาพมันไม่ชัดนะครับ นี่ครับเพราะว่าผมก็มาทำความสะอาดผิวนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ได้ล้างพระนะครับแค่ปัดปัดออกนะครับปัดปัดฝุ่นออกนะครับก็มาเป็นลักษณะนี้ครับก็เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับเป็นบล็อกนิยมด้วยนะครับบล็อกนิยมที่สุดนะครับเสมาแตกข้อมือแตกนะครับพี่ๆท่านใดนะครับเข้ามารับชมนะครับก็ฝากติดตามพระเครื่องสยามด้วยนะครับ สวัสดีครับ